เรามารีวิวการชาร์จไฟที่สถานี PEA Volta นะครับ เราก็โหลดแอปเข้ามาเนาะแล้วก็ลองเติมตังเข้าไป หลังจากที่เราเปิดใช้งานแอปนะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มเพื่อค้นหาว่าตัวเราอยู่ที่ไหนเนาะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ทำการตรวจดูเส้นทางนะครับ ตำแหน่งที่เราอยู่แล้วก็ จุดที่เราต้องการที่จะไปเติมนะครับ ในที่นี้เราจะไปตราดนะเราจะพบสถานีชาร์จอยู่ 2 จุด นะครับ หลังจากนั้นเราก็คลิก ที่ตำแหน่งนั้นแล้วเราก็ทำการนำทาง นะครับ ก็เข้าไปที่ Google Map เสร็จแล้วการนำทางไปสถานีชาร์จก็จะ เริ่มต้นขึ้น เราก็กดเลือกที่ Direction นะครับ หรือกด Start ก็ได้นะฮะ แล้วการนำทางก็จะเริ่มขึ้นนะครับ เราก็ขับตามเส้นทางนี้ไปนะครับ เราต้องทำการคลิกที่แอป PEA Volta นะครับ แล้วเราก็เลือก ปุ่มสแกนบาร์โค้ดนะครับ แล้วเราก็ไปสแกนบาร์โค้ดที่ตู้ คลิกเลือกหัวชาร์จ CCS2 นะครับ และเราก็เลือกหัวชาร์จอันกลาง CCS2 เข้ามาเสียบกับรถนะครับ หลังจากเสียบเรียบร้อยแล้ว เราก็กดปุ่มเริ่มต้นการชาร์จได้เลยนะครับ ที่หน้าจอแอปของเราก็จะขึ้นโชว์ status ในการชาร์จนะครับ ว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ และเมื่อเรากด หยุดการชาร์จ เขาก็จะทำการคำนวณแล้วก็คิดเงินนะครับ
ลองมาดูกันซิ
เรียบร้อย โอเค